มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ผอ.พยากรณ์อากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อตัวในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ แต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพายุลูกใหม่ก่อตัวแล้ว คาดเข้าไทย ลดระดับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนผ่านภาคอีสานภาคกลาง โดยเรื่องนี้นายสมควรต้นจาน ผอ.กองพยากรณ์อากาศ กรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อตัวในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่อนไปทางตอนล่าง ก่อนจะพัฒนาขึ้นเป็นพายุ มีทิศทางเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คาดว่าจะเข้าสู่ประเทศเวียดนามช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ครับ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันบริเวณประเทศลาว และจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนเข้าประเทศไทยคาดว่าอยู่ในแนวจังหวัดอุบลราชธานี ภาคอีสานและภาคกลาง ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ครับ ลักษณะดังกล่าวจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลางมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่ครับ ผอ.กองพยากรณ์อากาศระบุอีกว่า อย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับ เนื่องจากช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน รวมถึงภาคอีสาน หากมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเรื่อยๆเช่นนี้ จะทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี้ลดลง แต่ภาคใต้อาจจะมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นครับ จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ